สวัสดีนักเรียนชั้นม .สี่ ทุกคน วันนี้ครูจะมาสอนเรื่อง สับเซตและ เพาเวอร์เซต ก่อนที่เราจะปิดเทอม เอ้ยไม่ใช่ปิดเทอมสิ ก่อนที่เราจะปิด onsite เนาะ เราได้เรียนเรื่องสับเซตไปแล้วนะคะครูจะมาสอนเพิ่ม แล้วก็ไปที่ power set ต่อนะ อ่ะมาทบทวนก่อน สับเซต เป็นยังไง ถ้าครูมีเซต A มีสมาชิกสองตัวคือหนึ่งกับสอง สับเซตทั้งหมดของเซต A คือเซตทั้งหมดที่เป็นสมาชิก A เนาะจำได้ไหมที่ครูเคยสอนว่า อ่ะถ้าเกิดว่ามีกรอบเนาะแล้วก็มี universe แล้วก็มีวงกลมแบบหนึ่ง สองวง เดี๋ยวเดี๋ยวครูเขียนใหม่ก่อนวงกลม อ่ะ อ่ะ มี A มี B ถ้าสมาชิก A มี หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม สี่ สมาชิก B คือมีหนึ่งถ้าเป็นแบบนี้จะ B เป็นสับเซต A แบบนี้ใช่ไหมเพราะว่า B เนี่ยอยู่ใน A แต่ถามว่า A เป็นสับเซต B ไหมคะจากรูปภาพไม่ใช่เนาะไม่ใช่นะคะอ่า จากที่เราเคยเรียนเรื่องรูปภาพมาก่อนหน้านี้แล้วทีนี้ครูจะมาบอกว่าถ้าเราเขียนสับเซตแบบแจกแจงออกมาจะได้ยังไง อ่ะให้เซต A มีหนึ่ง สองเราสามารถเขียนสมาชิก ทั้งหมดของเซต A ได้ดังนี้นะคะมีอะไรบ้างมี หนึ่งมีสองมีหนึ่ง สองแล้วก็มีเซตว่างนะ สมาชิกทั้งหมดนะคะในเซต A ที่เป็นสับเซตของเซต A หนึ่ง สองเนี่ยจะมีทั้งหมดสี่ตัวนะคะจำนวนสมาชิกหายังไงจำนวนสมาชิกเขาบอกว่าสองยกกำลัง n นะเนี่ยสมาชิกเรามีสองตัวใช่ไหมมันก็คือสองยกกำลังสองดังนั้นคือเท่ากับสี่มันก็เลยมีทั้งหมดสี่ ตัวนั่นเองนะคะอ่ะอันนี้คือทบทวนนะทบทวนเฉยๆเดี๋ยว ไปดูเรื่อง power set ต่อเดี๋ยวว่ามันจะได้เข้าใจเส้น ถูกต้อง อ่ะสับเซตแท้คืออะไรสับเซตแท้คือมันจะต้องมีจำนวนสมาชิกที่ไม่เท่ากันใช่ไหมคะนักเรียนเช่น เซต A และเซต B ครูเขียน เซต A เซต B อย่างเงี้ย หนึ่ง สอง สาม อ่ะ ตัวเนี้ย B เป็นสับเซตของ A แล้วเป็นสับเซตแท้ไหมเป็นสับเซตแท้ด้วยใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดว่า เป็นรูปภาพแบบนี้ อ่ะ มีสมาชิกคือ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม อันนี้ก็เซต B อันนี้ก็เซต A อ่ะ ครูถามว่าแบบนี้เป็นสับเซตแท้ไหมคะ แบบนี้คือไม่ใช่สับเซตแท้นะ หรือในรูปแบบเนี้ยสีส้มเนี่ยที่ครูเขียนเนี่ย ครูสามารถเขียนมันเป็นแบบนี้ได้นะคะ A B เป็นวงเดียวกันเลย เพราะสมาชิกมันคือ หนึ่ง สอง สาม ใช่ไหม เออ สมาชิกมันอยู่แค่นี้นะคะ ดังนั้นนักเรียนเข้าใจสับเซตแท้แล้วเนาะ ต่อไปครูจะสอนเรื่อง power set power set คือเซตของสับเซตทั้งหมดของเซต A power set คือเซตของสับเซตทั้งหมดของเซต A มาดูกันตัวอย่าง ถ้าครูกำหนดให้เซต A เนี่ยเท่ากับมีสมาชิกคือ หนึ่ง สอง เนาะ อ่า มีสองตัว สับเซตของมันก็เขียนได้เป็นมีอะไรบ้าง มีเซตว่างละหนึ่ง มีตัวมันเองเนี่ย เนี่ย หนึ่ง มีสองนะคะ แล้วก็มีอะไร หนึ่ง สอง สับเซตเขียนยังไงครู ง่ายมาก คือนักเรียนดึงมาหนึ่งสมาชิกมาหนึ่งตัว อย่างเงี้ย แล้วนักเรียนก็ใส่ปีกาให้มันนะคะ นี่แหละสับเซต ดึงสองออกมา และนักเรียนก็ใส่ปีกาให้มันเนี่ย อ่ะ แล้วก็สมาชิกทั้งหมดเลยนี่ มีหนึ่ง สองใช่ไหม นักเรียนก็ดึงออกมา แล้วก็ใส่ปีกาให้มัน แล้วอย่าลืมว่าเซตว่างเป็นสับเซตของทุกเซตนะคะ แล้ว power set คืออะไร power set นักเรียนก็เขียนปีกาเพิ่มมาเท่านั้นเองค่ะ เนี่ย power set นักเรียนเขียนปีกาเพิ่มมาเท่านั้นเอง จำนวนสมาชิกของ power set เท่ากับจำนวน subset ตัวนี้นะคะ subset มีทั้งหมดกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ power set ก็มี หนึ่ง สอง สาม สี่ เท่ากันนะ ใช้สูตรเดียวกันเลยก็คือ สอง ยกกำลัง n เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเห็นไหมจำนวนสมาชิกปกติที่ครูพาเขียน n วงเล็บแล้วก็เซตนั้นใช่ไหม แต่ถ้าเขาถามว่า power set A มีจำนวนสมาชิกกี่ตัวก็เขียนเป็น power set A ลงไปแบบนี้นะลูก อ่ะ จากที่เรียนมาเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมา บางคนอาจจะเข้าใจแล้ว และบางคนอาจจะยังงง และยังงงต่อไป เดี๋ยวครูลองเขียนตัวอย่างให้ดู ให้หา power set ของแต่ละเซตต่อไปนี้ มีเซต A และเซต B เซต A มีสมาชิกกี่ตัว ตอบ สอง ตัวใช่ไหม เออ ดังนั้นนะคะ จำนวนสมาชิกของเซต A ก็คือ สอง ยกกำลัง สอง นั่นเอง ซึ่งมีค่า มีค่าเท่ากับ สี่ เนาะ แสดงว่า power set เนี่ย มีทั้งหมด สี่ ตัว เราจะเขียนยังไงลูก power set เนี่ย สัญลักษณ์เป็นแบบนี้นะ อ่ะ เขียน ออกมา ตัวแรกเลยมีอะไรบ้าง อ้าว ก่อนอื่นเลย power set A เวลาเขียน power set มันต้องมีปีกกาใหญ่ปิด อ่ะ สมมุตินะครูเขียนไว้ ตัวแรก ตัวเนี้ย ตัวหน้ากับตัวหลังเขียนไว้ก่อน อ่ะ ตัวแรกเลยคือ สี่ ใช่ไหม เอ้ย ไม่เอา ดีกว่า ตัวแรกเราต้องเขียนอะไรก่อนดี เซตวาง อ่ะ ต่อมา สี่ อย่าลืมปีกกานะ ใส่ให้มันด้วย ต่อมา ห้า ใช่ไหม ใส่ปีกกา ต่อไปคืออะไร มี สี่ กับ ห้า แล้วก็ปีกกา อ่า เห็นไหมว่า ปีกกาเราเนี่ย มันอยู่ไกล ขยับเข้ามา แค่นี้เอง power set นะคะ เขียนแค่นี้เอง อ่ะ ข้อที่สอง power set ของ B B เท่ากับ P Q R power set ของ B B มีทั้งหมดกี่ตัว B มีทั้งหมด สาม ตัวใช่ไหม มันก็คือ สองกำลังสาม มีค่าเท่ากับ แปด ดังนั้นสมาชิก power set B มีทั้งหมด แปด ตัวนะคะ อ่ะ อย่างแรกเลยเขียนปีกกาไว้ก่อน อ่ะ ตัวแรก P ตัวต่อไป Q ตัวต่อไป R ตัวต่อไป ทีนี้ก็เริ่มจับคู่แล้วค่ะ ตัวต่อไปก็ P Q ปิด ต่อไป P R ปีกกาปิด ต่อไป อะไรอีก P Q P R ต่อไป Q R ได้กี่ตัวละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่ะ ตัวสุดท้ายก็คือ ยังไม่สุดท้ายสิ P Q R ครูลืมเขียนเซตว่างใช่ไหม ปกติต้องเขียนเซตว่างก่อนอันแรก แล้วก็ปีกกาปิด อ่านับครบแปดหรือยัง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอเค อันนี้ก็คือการเขียน power set นั่นเองนะคะ หวังว่านักเรียนจะเข้าใจนะ อ่า เอาอันนี้ฉันเว้นไว้ ฉันก็ไม่ได้เขียน อ่ะ งานออนไลน์ชิ้นที่หนึ่ง ให้หา power set ของแต่ละเซตต่อไปนี้ ให้หาเซต A เซต C นะคะ ข้อที่สอง ให้หาจำนวนสมาชิกของ power set ของแต่ละเซตต่อไปนี้ หาจำนวนสมาชิกนะ ก็ให้นักเรียนตอบแค่ว่า power set A ครูต้องเขียน n แล้วก็วงเล็บเท่ากับเท่าไหร่ จำนวนสมาชิกของ power set C เท่าไหร่ก็ตอบมา จำนวนสมาชิกของ power set E เท่าไหร่ก็ตอบมา โอเคนะนะคะ นี่คืองานชิ้นแรกนะคะ ใครเสร็จแล้วส่งเข้าแชทส่วนตัวครูได้เลยนะคะสำหรับวันนี้คลิปแรกจบเพียงเท่านี้ ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า